นี่หนูไปนั่งตรงนั้นสองคนลูกนะไปนั่งตรงนั้นสองคนเลยนะ นั่ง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  แมรี่ไปนั่งลูกแมรี่ไปนั่งลูกแมรี่ไปนั่งเอากินไข่ด้วยลูกเอากินไข่ด้วยนะคะกินไข่ด้วย เอาไปทิ้งลูกแมรี่เก็บลงไปทิ้ง อันไหนที่มันหล่นลูกทิ้งนะลูกนะ เก่งจังเลยจ้า เอาลูกอ่ะ อ้าม ไหนใครจะมานั่งเก้าอี้ตรงนี้กินข้าวดีนะ นี่ ใครจะมานั่งเก้าอี้ดู เก่งจังเลย เอาลูกอ่ะ อ้ามเก่งจังเลยจ้า เอาแมรี่แมรี่มากินข้าวลูกมา เดี๋ยวไปเล่นนะลูกเอาไปทิ้งขยะลูกเอาไปทิ้งขยะคู่มันเป็นขยะนะลูกนะจ้าเอาไปทิ้งนะลูกนะโอ้โหเก่งจังเลยมันออกไหมล่ะลูกมันออกไหมคะ ออกแล้วอุ้ยมันยังไม่ออกจ้ะ อ๋อมันเป็นอะไรนะมันติดมืออ้าว ติดมือใครติดมือยายด้วยมา มาลูกมา เอาแม่ ลี่ เอากินข้าวลูกมา ยายจะนั่งตรงนี้มา ให้หลานๆนั่งตรงนี้ค่ะเอาเร็วลุกขึ้นนั่งลุกขึ้นนั่งโอเค อ้าม เอาหลานนั่งลูกหลานนั่ง หลานขึ้นนั่งค่ะหลานขึ้นนั่งคนละตัวค่ะ อัพเย่เก่งจังเลยอัพ อัพครับผมอัพเอาอีหลาอัพตัวนี้อีหลาอัพตัวนี้ อีหลาอัพตัวนี้ค่ะ เอาใครจะอ้ำอ้าวถึงคิวมาลินแล้ว อ้าวถึงคิวของ แมรี่แล้วโอเค ต่อไปคิวของใครนะเอาต่อไปคิวมาลิน คิวมาลินโอ้ย ทำไมมันอร่อยจริงนะ ข้าวคุณยายอร่อยจังเลยครับ1 2 3อ้าวแมรี่เก่งจังเลยครับผม เธอจะครองคนเดียวใช่ไหมตักฉันเนี่ยใช่ไหม หนูจะครองตักคุณยายเลยเหรอคะ เอาไข่ใส่ด้วยเอาไข่ใส่ด้วยเอาไข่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  อ้าม มาให้ที่พี่แมรี่มา ที่พี่แมรี่ทีนี้ที่พี่แมรี่จ้า เอาลูกเอาที่พี่แมรี่ <laughs> เดี๋ยวให้พี่แมรี่งับข้าวก่อนงับเอาข้าวก่อนจ้าเก่งมากเลยค่ะลูก อันนี้นี่มานั่งตรงนี้ค่ะมานั่งตรงนี้ เปลี่ยนกันนั่งก็ได้เปลี่ยนกันนั่งก็ได้ เปลี่ยนกันนั่งก็ได้ อร่อย ข้าวอุ่นยายอร่อยจังเลย อ่ะตรงนี้ก่อนโอ้ย ตายแขนศอกเต็มเสือ เข่าเต็มแขนศอกเลยบัดนี้มา เอาลูกเอามาแมรี่เอา โนโนโนยายจะป้อนบัดนี้มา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 เออิ่มแล้วอิ่มแล้ว อ้ามเก่งจังเลยจ้า มาลูกมา โอ้โหไข่หมดแล้วค่ะข้าวโพดก็จะหมดแล้ว เอามาเหลือเม็ดถั่วลันเตา กับข้าวโพดจ้าเอาลูกเอา อ้ามไอตีพี่มาลินนั่งเก้าอี้เหมือนน้องโอ้ย พี่มาลินมานั่งเก้าอี้เหมือนพี่แมรี่ตี เร็ว อุ้ยเก่งจังเลยค่ะเก่งจังเลยเอาพี่ <laughs> มาลินนั่งเข้าไปลูกนั่งเข้าไปค่ะนั่งไป มีแต่คนเก่งๆมีแต่คนเก่งๆจ้า อาปาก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  อาปากอาปากอาปาก อาปากอาปากอาปาก ไหนใครอาปากเอาอาปากเสร็จแล้วอาปากกว้างๆอ้าม เสียงรถใคร มาม่า เสียงรถมาม่าเหรอลูก อ๋อเสียงรถมาม่าเหรอคะ เก่งจังเลยค่ะ เก่งจังเลยจ้า อ้ามเก่งจังเลย เก่งจังเลยจ้า ที่หล่าอร่อยไหมลูก อร่อยจังเลยค่ะ เอาเดี๋ยวทีช้อนอันนี้ช้อนพี่แมรี่อันนี้ช้อนบักลา